สวัสดีค่ะ ตานะคะวันนี้ก็กำลังดูแนวเล่นบอลอยู่ ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากถ่ายนะ <laughs> มันไร้สาระ แต่ว่าก็ นิวมันอยากให้ถ่าย มันบอกว่าขอร้องมานะ ก็ให้เขาหน่อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูมัน ละกัน โอเค ไปดูมันเล่นนะ นิว นิว บายบายดิ เห็นยัง ก็ขอร้องมานะ นิดนึง แต่ว่ามันกล้องหน้าอาจจะไม่เห็นนะ <laughs> ก็ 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 อืม ใครดูคลิปนี้ก็ ขอให้มีความสุขละกัน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ก็ ไม่ได้ขอให้ติดตามนะ แต่แค่ อยากโพสต์เฉยๆว่าวันนี้ทำอะไรอะไรอย่างนี้ ก็ รักทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย